วันนี้เราจะมีพี่ๆนะฮะหน้าตาหล่อทุกคนครับจากพี่ๆวง
ค่ะ
Sweet Mullet นั่นเองครับเข้ามาพูดคุยนะฮะขอต้อนรับพี่ๆเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด้
สวัสดีครับ
ทักทายกันยามดึกในวันนี้
ครับผม ง่วงไหมครับ
ง่วงครับ
<laughs> ได้ยินว่าเดี๋ยวพี่ๆจะมีคอนเสิร์ต แบบว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ให้พี่ๆพูดชื่อคอนเสิร์ตดีกว่าว่าชื่อคอนเสิร์ตใหญ่มาก
ครับ ชื่อคอนเสิร์ตคือ
ค่ะ
Retrospect Sweet Mullet วี เอส The World ครับ
ครับโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้เพราะ
อืม
เพราะว่าชนวนจริงๆ น่าจะเป็นมาจาก จี สิบหก ครับ
อ่
อ่
อ่า ตอน จี สิบ
า
า
หก
ค่ะ
เพราะว่าตอน จี สิบหก
ผมไปดู
มันมีมี
ตอนนั้นพี่เต๋าแต่งหน้าเลย
อ่า
มีช่วงที่ได้
อืม
battle กัน
ค่ะ
ก็ มันก็ feedback มันออกมาดีแล้วแล้ว feedback กับกับตัววงเราสองวงก็มันค้าค้าค้ามันแบบมัน ตอนนั้นมันมันมากอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแบบ
ค่ะ
อ่ะ
อยากต่อ
แต่ว่าแบบเออพอเสร็จแล้วอ่ะจบแล้วเหรอวะแบบแค่นี้เองเราเราเรามีเรามี
อ่า
scene เราแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวแบบเออ จริงๆมันถึงเวลาแล้วแหละที่ เรารู้จักกันมาตั้งเป็นสิบปีเออก็ถึงเวลาที่เราจะ
ปี
อยากทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็จะได้จะได้ไม่ต้องไปรู้จักกันอีก
ค่ะ คือคือนะ <laughs> คือนะนะตอนตอน
สิบปีจบกันแค่นี้
คุย คุยกันเหมือนแบบรู้จักกันมาสิบปี
ครับ
แล้วแล้วถึงเวลามงคลสมรสแล้ว
แล้วก็เออทำอะไรให้มันจบจบไปเลย
คือตอนนั้นคือตอนนั้นคือการ
ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
battle กันระหว่าง Retrospect กับ
ครับ
Sweet Mullet ใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้
นี่ไงไม่ไปดูไงเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปดู แต่ว่านะตอนนี้คือการรวมพลังกัน
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะสู้กับใครอะ
อ่ะ
<laughs>
ตาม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 ชื่อคอนเสิร์ตครับพี่
รวมพลังกันไป battle กับใครอะ
อ่า คือคอนเซปต์คือแบบ
อ่า
วี เอส The World ก็คือเหมือนแบบ
ค่ะ
เผชิญโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เผชิญโลกในที่นี้หมายถึงว่าอ่าเราคือในโลกใบนี้มันเหมือนแบบเราเรายังต้องเจอเรื่องเรื่องดีเรื่องร้ายอยู่
ครับถูก
ค่ะ
แล้วถ้าวันไหนเรา วันไหนเราเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเราจะผ่านไปได้ยังไง
อื
อ่า
อ่า เราต้องหาวิธีเผชิญหน้ากับมัน
ม
คือพี่เขากำลังจะบอกว่าเพลงของพี่ๆเขาเนี่ยเป็นเพลงที่มีทั้งให้กำลังใจมีทั้งสนุกสนานมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย
อย่างนี้นี่เอง ค่ะ
ดังนั้นในความที่เราไปเจอกันเนี่ยได้รวมตัวกันสนุกสนานด้วยกันเนี่ยมันก็จะแฝงแขวงเขาเรียกว่าอะไรสาระ
แฝง
แฝง แป๊บนึงครับ
<laughs> ใจเย็น
ครับผมมันก็จะแฝงสาระที่เข้าไปในความมันด้วยถึงมาเป็น
อื
วี เอส The World
ม
ครับ
ค่ะ
เข้าใจยังครับส้ม
เข้าใจค่ะ
ครับ
อ่ะส้มถามต่อครับ
เอาก็ไม่แน่เราก็ถามดูเผื่อว่ามีแขกรับเชิญพิเศษไหมที่จะมา
ครับ
battle กันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้มีแขกรับเชิญไหมคะ
ครับ
ให้บอกไหมฮะ
งานนี้ บอกได้ก็ดีค่ะ
มันบอกไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ต้องเก็บไว้เซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะครับเอาจริงๆก็
เออ
แล้วถ้า
จะมีครับมีครับเอาบอกบอกไว้ก่อนว่ามีแล้วกัน
มีมีแน่ๆใช่ไหมคะมีกี่เบอร์มีกี่เบอร์
น่าไง
แม่
ก็อยากรู้ว่ามีกี่คนแล้วก็จะเอาไปเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็
ให้ทุกคนตัดสินใจ
มันมันสามารถแย้มได้ไหมพี่
เท่าที่เราติดเท่า
ได้ไหมว่ามี
เอาอย่างงี้
เท่าที่เราติดต่อไปประมาณ
มีมีกี่คนอะไรเงี้ย
แปดคน
แปดคนที่
แปด
ค่ะ
ปฏิเสธเราอะครับ
อ่า
เฮ้ย
เอาเป็นเอา
จริงๆจริงๆมีครับแต่ว่าต้องแบบเป็นไม้ตายครับอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนอย่างนี้อ
ใช่ครับ
อ่าความพิเศษของคอนเสิร์ตนอกจากจะมา
ืม
battle กันแล้วมีอะไรที่มันพิเศษมากยิ่งกว่านั้นที่ทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ ต้องไปดู
ต้องไปให้ได้
คือคือทุกทีเนี่ยเราจะใช้คำว่า battle กันแต่ว่างานนี้เนี่ยเราทำโชว์ร่วมกัน
ค่ะ
ครับพี่
ก็คือทั้งสองวงเนี่ยก็กลายเป็นวง rtsm
ครับ
วงเดียวก็คือ เก้า คนมารวมกันทำโชว์ร่วมกัน แล้วก็อาจจะมีการสลับแลกเพลงกันเล่น หรือว่าเอ่อการแบบเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือทำโชว์ร่วมกัน
อ่าก็คือจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเปลี่ยน
อืม
ก็มี
เปลี่ยนรูปแบบกันไป
อ๋อ
ใช่
แล้วล่าสุดมีการทำเพลงร่วมกันระหว่างพี่แนปกับพี่เต๋านั่นคือเพลงเผชิญเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
เผชิญ
ก็เพลงนี้มันเป็นการทำเป็นเพลงแรกเลย
ค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่แบบรู้จักกับ Retrospect มาเนี่ย
ครับผม
สิบปีนี่เป็นเพลงแรกที่เราได้แบบร่วมงานกันแบบจริงจัง
ทำด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่แบบอ่ามันมันเป็นการที่รวมรวมพลังรวมความคิดรวมไอเดียทั้งทั้งเก้าคนสองวงนะครับ
ครับ
อือฮึ
คือจะเรียกสองวงรวมกันว่า rtsm แล้วกัน
ค่ะ
อ่ารวมเป็นหนึ่งวงแล้วก็
อืม
เก้าคนเนี่ยเข้าไปอยู่ขลุกอยู่ในห้องห้องซ้อมแล้วก็นั่งคิดเพลงแจมเพลงกันขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อคือทั้งเก้าคนนี้ช่วยกันคิดหมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โห
คือพี่กำลังจะบอกว่าเพลงเผชิญเพลงนี้คือมาจากทั้งหมดเก้าคน
เก้าคนนั่งอยู่ในห้องใช่ครับแจมด้วยกัน
ที่อยู่ในห้องซ้อม แล้วเนื้อเนื้ออะไรใครเป็นคนเขียนครับพี่ก็ช่วยกัน
มีทะเลาะกันไหมคะ
ใช่ครับเนื้อที่ก็จะเป็นผมกับแนปเป็นคนเขียนแล้วก็อ่ามันแปลกมากตรงที่ว่า อ่าต่างคนต่างไปเขียนมาเมโลดี้คนละอันเนื้อคนละอันแต่พอมาถึงปุ๊บเอ้า
อือฮึ อืม
เอามารวมกันได้เฉยเลยและเนื้อหาเดียวกันด้วย
อ๋อ
ซึ่งแบบ แก้ไปแค่คำเดียวคำสองคำเองด้วยซ้ำครับแก้เนื้อแค่นี้เองมันแบบมันบังเอิญมาก
เจ๋งมากเลยอ่ะ
แต่คำนั้นมีทั้งเพลง
ใช่
ไม่ใช่
คำนั้นคือทั้งท่อนไม่ใช่
คำนั้นหมายถึงว่าทั้งเพลงนั่นแหละฮะ
ครับผม
นะครับ
และอย่างเพลงเพลงเผชิญเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรอะคะ
พูดถึงเรื่องที่ว่าอ่าเวลาเวลาเราเจอเรื่อง เราเจอปัญหาที่ทำให้เราท้อแท้เนี่ย
อืม
เราควรจะ
เผชิญกับมัน
เผชิญกับมัน
อืม
คือถ้าวันนี้เราหนีเนี่ย วันหน้าเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะ
ยังไงก็ต้องเจอมันอยู่ดี
เออยังไงต้องเจออยู่ดีครับต้องสู้ต่อไป
ค่ะ
แล้วเพลงนี้ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยกระแสเป็นไงบ้างครับพี่
ปล่อยแล้วครับ ตอนนี้โอเคเลยครับกระแสดีเลยครับเพราะว่านี่จริงๆมี น้องๆหลายคนนะครับที่แบบอยากเห็น Sweet Mullet กับ Retrospect แบบอยู่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อ่า
อ่าแล้วยิ่งมาทำเพลงด้วยกันก็น่าจะถูกใจกัน
สมว่าเวทีแตกอะ
เออคอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะโทษครับ
มีสิทธิ์
สิบสี่ ธันวาครับ
สิบสี่ธันวาที่ไหนครับพี่
ที่เมืองไทย gmm Live House ครับผมชั้นแปด
อ
เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ื ม
อื มนี่ก็ไม่ได้ไปเปิดงานเขาอีก
ไม่ได้
อืม
ครับ
อ้าว
วันนั้นติดเรียนไปไม่ได
เรียน้
นี่พูดทุกวีคเลยอะเรื่องเนี้ยว่าไม่ได้ไปอะ
อ่ะ คนรักกันมี่ ไปทุกงาน
พอเรียนจบแล้วแก่แล้วก็เงี้ยแหละ
เนี่ย งาน งานอะไรที่เกี่ยวกับช่วยช่วยพี่เจอพวกพี่เขาหมดละ
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
งานช่วย
เราก็ไปแต่ว่าเราติดเรียนจริง
อ่ะโอเคเดี๋ยวไงตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับผมว่ามีตอนนี้มีผลงานอะไรอัปเดตบ้างนะครับดาวน์โหลดเพลงได้ที่ไหนอะไรยังไงครับเชิญครับ
ก็
มีฝ่ายขายครับ
ตอนนี้ก็คอนเสิร์ตรู้กันนะครับ ก็ Retrospect Sweet Mullet versus The World นะครับ
ครับ
ก็ติดตามได้นะครับทางช่องทางของพวกเราดีกว่า ก็คือ facebook dot com slash sweetmullet แล้วก็ facebook dot com slash retrospectrock นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีเพลงเผชิญ สามารถดาวน์โหลดได้ทางดอกจันหนึ่งสองสามห้าห้าแปดแปด
ๆค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทาง iTunes ด้วยครับ ดาวน์โหลดได้แล้วครับ
อือฮึ
ครับพี่ๆในวงมี Instagram Facebook อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็ Instagram ก็คือ at sweetmullet ครับเขียนติดกัน
ค่ะ
แล้วก็ของแต่ละคนก็ไปดูในของของวงเราก่อนแล้วกันครับ แล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ค่อยแบบ ไปตามเราแต่ละคน
เพราะว่ามีแท็กแท็กไว้อยู่แล้ว
ในเค เค Box มีไหมครับ
น่าจะมี
เค เค Box
ต้องถาม
แล้วนะ
มีมีครับมีครับ
ฝ่ายขายอีกแล้ว
มีนะฮะ
เค Box มีครับ
ไม่มีแล้วฮะ
อ่ะยังไงก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตของพี่ๆเขาด้วยแล้วกันนะฮะ
ก็ทุกคนจะมี user อยู่ใช่
วันที่สิบสี่ธันวา
วันนี้ขอ สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ gmm Lighthouse Central World นั่นเองนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major
อ่าซื้อได้สองช่องทางครับคือจะเลือกที่ใครสะดวกมาที่ตึกแกรมมี่ก็เชิญขึ้นมาที่ชั้น
ครับผม ครับ
สามสิบสาม Genie Record ซื้อ
ค่ะ อือฮึ
โดยตรงได้เลยกับอีกช่องทางหนึ่งคือซื้อได้ที่เว็บไซต์อ่า
ครับ
genie merch dot com ครับผม
อ๋อ มีราคาบัตรไหมคะ ราคาบัตร
เจ็ดร้อยครับอ่า
ราคาเดียว
ราคาเดียวครับ
อ่า
แล้วก็ถ้ามาเป็นคู่ก็จะพันสองร้อยบาท
อ๋อลดด้วยสองร้อยบาท
บัตรคู่พันสองร้อยบาท
อ๋อคือซื้อถ้าซื้อสองใบในครั้งเดียวเนี่ยก็คือได้เป็นพันสอง
ใช
ครับ
ครับ
่
ลดไป
สองร้อยบาท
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 แต่ถ้าแล้วถ้าซื้อห้าครับ
ซื้อห้าก็มีติ่งมาก็
อย่าให้ให้ผมคูณ
คิดยากนะฮะ
อย่าให้คูณตอนนี้
อ่า
พัน
ขอเรื่องเครื่องคิดเลข
พันสอง
ไม่ถ้าซื้อห้าก็ไปหามาอีกคนนึง
ขอดูขอไว้บอร์ดครับ
จะได้เป็น
อ๋อครับ
เออเป็นหก
ครบคู่พอดี
ถูกนี่ถ้ามาเก้าช่วยคนเป็นสิบ
ใช
ครับ
คอนเสิร์ต่เต็ม
จะได้ครบคู่
เต็มฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห
อ่ะตอนนี้บัตรใกล้หมดแล้วนะครับ
อ้าว
ใกล้หมดแล้วเหรอฮะ
ใกล้ใกล้หมด
ครับต้องบอก
อ้าว
จริงไม่มุก
ก่อน
โอ้โหติ่งพี่ๆเยอะมาก
เออ ครับผม
ถ้างั้นก็ต้องรีบซื้อเลย
มีบัตรให้สักอีกสองใบไหมครับผมกับส้มได้ไปดูด้วย
โอเคฮะเดี๋ยว
ก็จะพันสองร้อยบาทพอดี
อีกคนฮะ
สองคนสองคน
ส้ม
อ้อ
เราไม่ได้คุยเรื่องตังค์กับเขา
อ้อ
อ่ะเอาว่าไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะฮะผมแล้วก็ไงก็ฝากมีผลงานอะไรใหม่ๆก็มาอัปเดตกับรายการของเรานะครับแล้วเจอกันได้นะครับผมอ่ะขอบคุณพี่ๆมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่ะโอเคฮะสำหรับ เค เค Box นะครับใครที่เป็นลูกค้า เอ ไอ เอส Serenade นะครับคุณสามารถรับสิทธิ์
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี